สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยว มาที่ดีดีบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ ราคาต่อหัวก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อคนนะครับ มีบุฟเฟ่กุ้งย่างนะครับ มีหลายหลากให้เลือกชมนะ บุฟเฟ่กุ้งย่างนะฮะ มีร้อยเก้าเก้ามีสองร้อยสี่สิบเก้าพร้อมเครื่องดื่ม ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาถึงดีดีหมูกระทะแล้วนะครับอยู่ ถนนสงประภานะครับอยู่ตรงตลาด โอโซนวันนะครับข้างหน้าตลาดโอโซนวันนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปกันเลยนะครับ อาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับวันนี้ อาหารเยอะแยะเลยทานให้หมดนะครับไม่หมดเดี๋ยวเสียตังค์นะเดี๋ยวเขาปรับนะ
ตาตากินหมด ให้ตาต้าเหมาคนเดียว
<laughs> วันนี้ตาต้าพาเที่ยวมา ทานหมูกระทะนะครับตอนนี้เขาคิดหัวร้อยเก้าเก้านะครับ ถ้าคิด ถ้าคิดน้ำด้วยเนี่ยจะเป็นสองร้อย
หัวเท่าไหร่นะหมูยอ
สองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยสี่สิบเก้า ก็อันนี้จะเป็นหัวร้อยเก้าเก้านะครับอันไม่รวมน้ำนะครับถ้าน้ำจะเป็นสองร้อย สี่สิบเก้านะครับ เอาแล้วกันใหญ่เลยนะครับเดี๋ยว กินกันเลยนะครับ
เดี๋ยวย้ายไปส่ง ย้ายอยู่ก็จะแม่
ของกินเยอะมากเลยนะครับ อาหารการกินเยอะมากเลยนะครับมีหลายอย่าง ของหวานก็มีเยอะนะครับของหวาน ผลไม้รากไม้ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้ก็มาทาน หมูกระทะกัน เอามาไม่เยอะเดี๋ยวเอามาเยอะเดี๋ยวกลัวไม่หมดค่อยๆเอาหมดแล้วค่อยไปทานค่อยไปตักมาใหม่ เอาประมาณนี้ก่อน
ตายจากคนอื่นแต่เรา
สิ่งที่เธอทำเธอโกหกฉันมาเธอปิดบังฉันตลอด ขอโทษสายกันไปแล้ว
ส่งรูปเด็กมา
เช้าตังที่ว่าไม่เคยได้ได้จริงป่ะ
ได้สั่งเสียแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำเสียก็พูดพูดใส่หูเขาแค่เออเออโหสิกรรมให้
อ๋อ
โหสิกรรมสิ่งที่เธอทำกับฉันติดหนึบเลย
วันนี้มากันสามคนนะครับมากับเพื่อนสามคน ทานอาหารให้อร่อย
เราก็ไม่สวยมาถ่าย
เออ แต่ที่รวบ
ทานหมูกระทะด้วยกันนะครับทุกทุกท่าน วันนี้จัดจัดเต็ม
ดีหมูกระทะดอนเมืองค่ะเอาดิแก้วมาเจอ
วันนี้จัดเต็มนะครับวันนี้มากับเพื่อนๆสองคน สาวๆสองสาวนะครับมานั่งกินด้วยกัน
สาว
เอาเอามาแล้วทานให้หมดนะครับสาวๆอันนี้กำลังเตรียมพร้อมนะครับเนี่ย
ของตึกนี้มีแต่สาว
สาวเหลือน้อยแค่นั้นแหละ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมกุ้งนะครับเนี่ยมีกุ้งด้วยเตรียมเตรียมพร้อมอยู่ จัดให้เต็มจัดให้หนัก <laughs> จะได้คุ้มค่าร้อยเก้าเก้า ปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาหมึก
น้ำจิ้มอร่อย
จิ้มซีฟู้ด
จิ้มสุกี้เนาะ
สุกี้อร่อยซีฟู้ดนี่ก็อร่อย แต่ว่าเจเจมันไม่ค่อยมีนี่เยอะ
กินผัดมาม่ากันผัดมาม่าก็อร่อย
เจเจมันมีไอ้พวกพิซซ่งพิซซ่าหมดอะไรอยู่นะ มาม่าข้าวผัดอร่อยไหม
อร่อย มาม่าผัดอร่อย
หนังไก่กรอบอร่อย
เรากินได้เอาเราเอาเหล้าเข้ามาได้เมื่อวานเห็นอยู่หน้านี้
กรอบดี นะ อร่อย
ทานเยอะๆนะครับ
อิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ อันนี้อันนี้เพื่อนมาจากฮ่องกงนะครับเนี่ยเสื้อชมพูเนี่ยมาจากฮ่องกง
กักตัวแล้วนะคะ
มามาทานทุกวันแล้ว
มาสองวันติดแล้ว
<laughs> มาทานมาทานทุกวันสองวันติดกันเลย <laughs> อร่อยอร่อยมาก นานๆจะได้กินของอร่อยเนาะของถูก ร้อยเก้าเก้า
เอ้ยนึกถึงตอน
เราก้าวไปนิ้ว
อิ่มหนำสำราญกันนะครับ อร่อยอร่อยกัน ทานเยอะๆนะครับจะได้ไม่ขาดทุน
ช่วยเขาอุดหนุน
เหลือกุ้งอยู่สองตัว อิ่มมากเลย <laughs> มาช่วยกินหน่อยเหลือเหลือกุ้งอยู่สองตัว
เฮ้ยหกหกหก
<laughs> อิ่มมากๆ